วันนี้เป็นวันที่ 1 ตุลา 2568 นะพี่กบก็เข้ามาดูในแปลงกบชายน้ำอีกครั้งนะ ตอนนี้มีแดด แต่จริงๆแล้วมีฝนนะ ฝนมาเพิ่งมานะ เห็นหญ้า นะเปียกแล้วก็แต่ว่ามีแดดนะครับ มีแดดแล้ว ก็พี่กบพามาดูใบ ฝนตกแบบนี้แล้วพื้นที่ตรงนี้มันฉ่ำแฉะนะพี่กบใช้คำว่าฉ่ำแฉะก็คือเป็นที่ต่ำเดิมตรงนี้เป็นท้องนาพี่กบดำนา แล้วถม นะก็ได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าไม่ดีเท่าไหร่อ่ะมาดูคลอง เนี่ยต้องขุดคลองนะฮะเอาดินในคลองเนี่ยมาถมที่ตรงนี้ ก็ได้ประมาณนี้ ก็ทุเรียนก็ นะ กบชายน้ำก็เลยได้ปลูกแล้วเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ ปี 2565 ปลูกมาจนถึงตอนนี้ ก็ประมาณ3ปีกว่านะครับ ก็อันนี้สะสมอาหารมาแล้ว2รอบโฉบสารมาแล้ว2รอบ เนาะ ถามว่าเวลานี้แบบนี้ถ้าเรานะครับแต่วันนี้มีแดดนะแต่วันก่อนๆเนี่ยไม่ค่อยมีแดดเพราะมีฝนครึ้มๆช่วงนี้หน้าฝน สิ่งที่ เราต้องการก็คือ ทุเรียนนะ ต้องการอาหารนะครับ วันนี้เราจะให้อาหารทางดินก็คือใส่ปุ๋ยทางดินใส่ไม่ได้นะครับใส่ไม่ได้นะ ความฉ่ำแฉะดินแบบนี้นะครับ ระบบรากมันจะมีปัญหาถ้าเราใส่นะอาจจะใส่น้อยๆได้แต่ว่า มันก็เปลืองปุ๋ยเรา นะปุ๋ยทางดินนะครับเก็บไว้ใช้ในเวลาที่เหมาะสมที่พี่กบเคยพูดว่า นะเวลาของการใส่ปุ๋ยต้องคำนวณต้องคำนึงด้วยนะครับนอกจากสูตรว่าใส่ปุ๋ยอะไรแล้ว ต้องดูเรื่องอัตรา ว่าปริมาณเท่าไหร่แต่สำคัญเรื่องเวลาตอนนี้ต้องดูว่าเวลาในการใส่ปุ๋ยทางดินเวลานี้เหมาะสมไหม ไม่เหมาะสมนะครับ ไม่เหมาะสม นะครับถึงมีเวลาเหมาะสมต้องดูวิธีต่อไปว่าวิธีการใส่ยังไงอีกนะครับแต่ตอนนี้เวลาในการใส่ปุ๋ยทางดินไม่เหมาะสมนะครับเพราะมีฝนทุกวัน ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยทุเรียนยังต้องการธาตุอาหาร นะ ทุเรียนต้องการธาตุอาหาร ก็มีวิธีเดียวก็คือให้อาหารทางใบ ซึ่งเฮียตี๋หรือพวกเราใช้คำบ่อยๆก็คือ อาหารทางอากาศนะครับการให้อาหารทางอากาศ สำคัญมากๆเลยอันนี้พี่กบพ่นสะสมอาหารแค่2รอบนะครับใช้อะไรบ้างนะถ้าแดดดีๆตลอดเนี่ยนะครับเราก็ใช้แค่ 4 18 18 นะครับนิวทริแพลนนะครับ และ แคลเซียมโบรอน แต่ถ้าแดดไม่ค่อยดีพี่กบเติม 0028 นะครับ ที่พูดนี้คือของ Nutriplant นะครับ พี่กบพูดทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลย พี่กบหันไม่ใช้ Nutriplant เต็มสูบ นะครับ เต็มสูบเต็มสูตรแล้วแต่ แล้วก็ใช้แอปซ่าควบคู่เป็นตัวยาจับใบด้วย แต่จริงแล้วนะอย่างที่เคยลงไว้นะแอปซ่ามันไม่ใช่แค่ยาจับใบครับ มันทำหน้าที่หลายอย่างมาก นะอันนี้ก็ กบชัยน้ำ นะอายุ3ปีกว่านะประมาณ3ปี3เดือน3ปี4เดือนแล้วนะครับ เวลามันเดินทุกวันเลย เวลาเดินทุกวันนะครับ ต้นนี้ ก็จะเห็นว่า นะครับ ถ้ามีแดดก็ดีนะครับ ทุเรียนก็ได้แดด นะ ต้นไม้ไม่มีอะไรมากเลย1ดิน2น้ำ3ลม4ไฟ ดินน้ำลมไฟครับ นะ ก็วันนี้ก็มีดินก็โอเคแล้ว เรารู้จักเรื่องดินแล้ว การให้น้ำเราก็โอเคอยู่แล้ว นะช่วงนี้การ กำลังจะเอาลูกเนี่ยนะ ดินน้ำสำคัญ นะทางดิน คือธาตุอาหารทางดิน ให้น้ำ แล้วก็ทางใบนะครับ แสงแดดก็เหมือนไฟนะพลังงาน ลมก็คือการระบายนะครับ อากาศ นะสิ่งเหล่านี้เป็นลมนะครับ เพื่อนๆจนถึงนาทีนี้พี่กบ ยังไม่มีเวลาได้ฉีดยาฆ่าแมลง นะเพราะฉะนั้นทุเรียนของพี่กบเนี่ยก็จะ อาจจะมีความเสียหายเรื่องใบอันนี้ไม่แนะนำนะเพื่อนๆมีเวลาก็ ฉีดพ่นไปได้นะครับแต่ว่าพี่กบดูแล้วว่า มันก็ยังไม่เสียหายเท่าไหร่เพราะว่าผลพวงจากที่พี่กบใช้แอปซ่าเนี่ยนอกจากทำหน้าที่เป็นยาจับใบเป็นช่วยทำให้ใบเปียกนะฮะ ทำช่วยกระตุ้นการเร่งกระบวนการทำให้สารออกฤทธิ์ ดีขึ้นแล้วครับ มันยังช่วยเรื่องของการป้องกันแมลง ไม่ใช่ว่าฆ่าแมลงนะมันช่วยยับยั้ง แมลงนะในการแพร่กระจายได้ดีมากขยายพันธุ์ได้ดีมากเลย เพราะมันมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าสารลดแรงตึงผิวไอสารตัวนี้ไปจับแมลงเมื่อไหร่อะ โดนผิวหนังแมลงเมื่อไหร่แมลงจะมีปัญหาเรื่องระบบการหายใจเพราะแมลง หายใจทางผิวหนัง นะครับเขาไม่มีจมูกหายใจถึงมีจมูกก็หายใจยากนะเพราะว่า ไอตัวสารลดแรงตึงผิวตรงนี้ในแอปซ่ามันจะ ไปทำหน้าที่นะครับ นั่นเลยก็เลยกลายเป็นว่าพี่กบก็เลยยังไม่เคยมีโอกาสได้ใช้ยาเคมียาฆ่าแมลง นะครับก็เป็นผลจากผลพลอยได้จากพี่กบใช้ แล้วปุ๋ยทางดินตอนนี้ก็หยุดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ใช้ นะ4600 ใช้ 15 5 20เคยเติมแมกนีเซียมต้นนี้ก็ประมาณ 3-4 กำมือ แล้วก็เคยเติมโบลอนมาแล้วนะครับโบลอนเนี่ยเติมประมาณสัก บางๆนิดๆนะประมาณกำเดียวนะกบ ใช้โบลอนนะครับประมาณกำมือเดียว เนี่ยดูฮะมะละกอไม่ฉีดยาฆ่าแมลง แต่ก็ได้ผลนะต้นไม่มีป่วย แล้วก็ดู อันนี้ก็ นะมะละกอเริ่มแก่แล้วนะฮอลแลนด์ นี่ครับเพื่อน พี่กบก็พยายาม คือเราต้องหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะครับ คำว่าหาสิ่งดีๆเนี่ยพี่กบก็ไม่ได้หมายความว่าจะหาของถูกอย่างเดียว วันนี้ของถูกก็หาใช่ว่า เราจะประสบความสำเร็จนะครับ เราต้องการของดีพี่กบเน้นเลยของดีนะฮะมีคำอธิบายมีเหตุมีผล ที่สำคัญก็คือหลักทางวิทยาศาสตร์นะครับต้องอธิบายได้ นะครับ เราไม่ใช้ความรู้สึกความเชื่อธรรมดาแต่เราต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์ เพื่อนๆครับชาวบ้านก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์มีเหตุมีผลได้นะครับเพราะนั้น สิ่งที่ ทุเรียนก็เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลย นะครับที่มัน จะออกดอกได้เป็นเพราะสาเหตุอะไรยังไงนะเข้าใจก็คือสะสมอาหาร18เอ้ยไม่ใช่10เรียกว่า4 18 18นะครับ ตัวสะสมอาหาร เดี๋ยวพี่กบพาไปดูแปลง อีกโซนหนึ่งของพี่กบนะว่า เป็นอย่างไรบ้างในส่วนของ หมอนทองน้ำดำและนกหยิบ แล้วก็นวลทองจันทร์ ส่วน ทางนี้เขาคง ไม่ค่อยเรียกว่า น่าเป็นห่วงเท่าไหร่แต่จริงๆเป็นห่วงเรื่องของความฉ่ำแฉะของน้ำนะครับ แล้วตอนนี้พี่กบก็นะ พยายามเข้าไปชมสวนที่ใช้นิวทริแพลนนะครับทั้งเป็นลูกค้าโดยตรงของพี่กบแล้วก็เป็นเพื่อนๆนะครับที่ใช้นิวทริแพลนนะจริงๆเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกำลังจะสื่อว่า ความเร็วเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่ทิศทางสำคัญกว่า นะครับ ถ้าความเร็วเราดีแต่ทิศทางเราผิด นะครับเสียเวลาครับ โอเคเนาะวันนี้เดี๋ยวพาไปดูแปลง ที่เป็นหมอนทองแล้วก็ นกหยิบต่อไปนะครับ มาตรงนี้เห็น ชะนีนะครับใบเริ่ม มาแบบนี้ชะนีแตกใบที่หลังนะครับ ก็ ใบยังไม่แก่นะครับ โอ้โห อันนี้ฮอลแลนด์ ดูครับไม่ได้ฉีดยา ฮอลแลนด์นะครับ ลูกเล็กๆอันนี้นะครับต้นนี้ก็คงจะต้องเอาออกแล้วนะครับมันเริ่ม เรียกว่า ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นะ ทางนี้ อันนี้คือ หมอนทองนะครับที่พี่กบโฉบสารไปแล้วนะครับเพื่อนๆ แป๊บนึงนะวางมะละกอก่อน นี่ครับ อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ได้แดดวันนี้ได้แสงได้แดดนะครับดีมากเลย ต้นนี้เดือนธันวานี้ครบ3ปีนะวันที่18เนี่ยครบ3ปีหมอนทองต้นนี้เป็นไซส์ใหญ่เอามาปลูกนะครับ ตอนแรกไม่มีกิ่งเลยนะฮะ กิ่งเล็กนิดเดียวนะส่วน ทางนี้ก็จะเป็น น้ำดำนะครับ น้ำดำโอฉีต้นนี้โฉบสารนะครับเพราะว่าอายุเขาเท่ากับหมอนทองเมื่อกี้นะครับอายุ ก็จะครบ3ปีแล้วแต่มันเป็นต้นใหญ่นะที่กบซื้อมาต้นใหญ่ต้นก็น่าอายุของเขาน่าจะ2ปีแล้วครับ แล้วก็ ทางนี้ นะพี่กบก็ เป็น นกหยิบนะครับหญ้าเริ่มรกนะครับ หญ้ารก เดี๋ยวให้แรงกว่านี้นิดนึง ก็คงจะฉีดยาฆ่าหญ้า นะต้องฉีดละเพราะว่ามัน เรามีแอปซ่ามีซอยพลัสนะครับ ไม่เป็นไรไม่ค่อยกังวลแล้วนะเรื่องของ การที่ทำให้มีปัญหาเรื่องดินเสื่อมนะครับหรือดิน มีปัญหานะครับ เมื่อก่อนฉีดยาฆ่าหญ้าบ่อยๆก็กลัวเรื่องของดินมีปัญหา อันนี้ นกหยิบนะฮะโฉบสารไป2รอบนะครับโอ้โหอันนี้ นกหยิบเหมือนกันเพื่อนๆ นะครับ นี่ฮะ โอ้โหเนี่ยเพื่อนดูใบฮะ โฉบสารไปแล้วนะครับ2รอบ เนี่ยนกหยิบใบประมาณนี้ครับ ใบเพสลาดนะใบยัง พี่กบยังไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงนะฮะก็ แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆแล้วควร ใครที่ใช้ใครที่ไม่มีความเรียกว่ามั่นใจหรือ การปลูกพืชแบบผสมผสานของพี่กบเราก็ต้อง ป้องกันไว้นะครับยาฆ่าแมลงก็ต้องใช้นะครับ แต่ว่า พี่กบใช้แอปซ่ามันทำให้การป้องกันแมลงได้ดีนะครับช่วยได้เยอะเลยนะฮะนี่ นะทุเรียนไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับใบเป็นอย่างนี้ ก็ถือว่าพอใจนะ เพราะตั้งแต่ปลูกมาไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงเลยถือว่าพี่กบใช้ลักษณะของการผสมผสาน นะทำให้ เราได้ผลลัพธ์ ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ดีที่สุดแต่ว่าเราพอใจที่สุดนะครับ เราพอใจที่สุดแล้ว โดยที่ ทุเรียนเพียง ไม่ถึง3 เดือน3ปีนะครับ อันนี้คือ นวลทองจันทร์นะครับ นี่คือ นกหยิบนะฮะถัดไปก็นกหยิบนะแล้วก็หมอนทอง น้ำดำแล้วก็หมอนทองนะครับ วันนี้ก็พาชมประมาณนี้เพื่อนๆครับ ฝากติดตามต่อไปนะครับ